นุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัสสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะรุตตรสเนอาสจาตานิสสหัสเทวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันตสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังสัมมปาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัสสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
นี่นะคะทะเบียนสมรสสรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน ไม่ได้คือยังไม่กล้าเปิดเพลง ตอนนี้จะเข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ มีพิธีผูกข้อมือกันอยู่ ผูกข้อมือแล้วค่ะ โอ้คนดูอย่างเยอะเลย นี่นะคะทะเบียนสมรส แล้วกำลังจะผูกข้อมือถ่ายผูกข้อมือเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ยังไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสค้าอยู่ งงมาก ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน ให้สิบตำรวจเอกสรัญยูหมู่แก้วกับนางสาวอรไทยจันโท เราไปกันดีกว่า เขาไม่ต้อนรับเราแล้ว ปอย ถ่ายรูปสิลูก
หันตวาสาเพอุปัทเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุ
มึงผลักอกกูมึงบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเอายังไงก็กูมึงผลักกูมึงชี้หน้ากูทุกอย่าง
เอาเถอะพระก็อยู่เอา
เอาก็สิเอาสิ
งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ เชิญครับ
ก็แล้วแต่
พ่อว่าไงคะ
ก็ไม่ได้มาในฐานะใคร
พ่อว่ายังไง
เอายังไงก็ได้
เออ
เอาให้มันจบไปก่อน กลับไปก่อนก็ได้จะคุยกัน